สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กันกับNPC Beesmas นะครับ ก็ ต่อจากบาวแบร์ก็แล้วกันนะครับ ใกล้ๆนะครับ ก็จะคือPanda Bear นะครับ ตัวนี้นี่เองนะครับก็พี่พามารับ quest เลยแล้วกัน กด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 เข้าไป นะครับหลังจากที่ทำ quest Beesmas ของ Panda เสร็จนะครับ เราก็จะมีสิทธิ์ในการเปิด Snowbear นะครับ Snowman Snowbear ก็ว่ากันไปนะครับ ตัว Snowbear เนี่ยมันก็จะให้ตัว Snowflake กับเรานะครับ เวลาเราเปิด ตี Snowbear เนี่ย มันก็จะได้ Snowflake เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดู quest นะครับ quest ไม่ยากเหมือนเดิมนะครับ ถ้า ทำได้จะทำได้เลย ถ้าต้องรอก็เดี๋ยวจะพูดอย่างเดียวนะครับว่าทำยังไง นะครับเขาให้ตี spider 2ตัวนะครับ อันนี้คือเดี๋ยวข้ามไปเลยนะ เดี๋ยวพี่ข้ามไปเลย เพราะว่ามันต้องรอนะครับ spider เกิดทุก 20 กว่านาทีนะครับ 20-30 นาทีประมาณนั้น แล้วก็ตี Witch Bee 3ตัวนะครับ เวลา Witch Bee เนี่ยมันจะมีโอกาสเกิดตอนกลางคืนนะครับ กลางคืนของเกมนะ ให้ดูให้ดีนะครับว่า พอถึงเวลากลางคืนเนี่ยให้เราไปตาม field ที่มันมีโอกาสจะเกิดนะครับ อย่างเช่น clover นะฮะเดี๋ยวพี่ไล่ให้นะครับ clover โอ้อะไรเนี่ยเขาได้ เดี๋ยวพี่ไล่ให้นะครับ ก็จะมี clover rose mountain cactus พริกนะฮะก็จะมีโอกาสเกิด แล้วก็อะไรอีกอะ spider ด้วยนะครับ6 field นะครับที่มีโอกาสเกิด ผึ้ง Witch Bee นะครับ ก็ หาตีนะครับ หรือจะสุ่มเซิร์ฟก็ได้นะ สุ่มเซิร์ฟแล้วก็ หา Witch Bee เพื่อตีก็ได้นะครับ ต่อมาให้เก็บนะครับ collect 75 snowflake นะครับ75 snowflake ก็ นั่นแหละเก็บ snowflake 75 อันนะครับก็คือไม่นับตั้งแต่แรกนะ มันนับตั้งแต่เรารับ quest นะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อย นะครับส่ง quest แค่นั้นเนี่ยส่ง quest เสร็จก็จะปลดล็อกตัวนี้ สามารถเปิด Snow Bear ออกมาตีได้นะครับ ก็ไล่ไปนะครับว่าจะตีถึงเลเวลไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้โห เลเวล42มันบ้าเปล่า โปเปล่าวะ นะครับ อันนี้ก็ช่างมัน อ่ะโอเค ก็น่าจะประมาณนี้ในส่วนของตัว Panda Snow Bear นะครับ Panda Snow Bear ก็ ไม่ยากนะครับไม่ยากแต่รอเวลานิดนึงอ่ะโอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ quest ถัดไปได้เลยนะครับ